สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีกับข้าวที่ยังไม่เคยเอามานำเสนอมาชวนผู้ชมกินด้วยกันนะครับ แกงบุกป่าครับผม
อ่า
มีคุณผู้ชมท่านไหนเคยกินบ้างครับ
อ่า
บุกป่าเนี่ยมันอยู่ในป่านะ มันจะเป็นหัวเนาะตอนหน้าแล้งมันอยู่ มันจะเป็นหัว ตอนหน้าฝนมันจะขึ้นมานะครับผม
เป็นต้นลายลาย
อ่า ต้นลายลายนะครับผมคือ
ลายลายฮะ
ไม่มีอะไร
<laughs>
<laughs> นี่แกงใส่ปลากระป๋องครับผม
โอ้โห
ซดน้ำร้อนๆนะฮะถ้าแกงไม่ดีจะคันคอนะครับผม
คำ
แล้วก็ใส่มะขามน้ำมะขามเปรี้ยวๆหน่อย รสชาติออกเปรี้ยวๆนะครับผมอ่ะกินร้อนๆเลย
อืม
อืม
นึกว่าแกงส้ม
อืมนั่นแหละแกง
เหมาะ เหมาะขนาด
แกงบุกป่าก็ต้องเอาเปรี้ยวนำเพื่อตัดให้มันไม่ไม่คันคอนะครับผมปกติมันคันนะครับ มาคุณผู้ชมก็หาข้าวหาปลามากินด้วยกัน
อื้อหือ
อืมอืมอันนี้นนท์บอกว่ากินผักกระเฉดน่าจะเข้ากัน
น่าจะเข้า
ผมก็ลองสิ
เพราะว่ารสชาติมันอ่ะมันเปรี้ยวเหมือนเหมือนแกงนั่นไง
แกงส้ม
ใช่แกงส้มอ่ะ
อื ม
คล้ายๆกันนะ
ทำไมคิดได้อ่ะฮะ
เออ
มันนะมันมันโอเคเลย
อืม โอ้ยร้อย
ผักกระเฉดมันอ่ะอืม
ขอลองหน่อย
อืมอร่อยเลย
ใส่ปลากระป๋องนะคุณผู้ชม
ปลากระป๋องแล้วก็ใส่หมู หมูสามชั้นไม่มีว่าเป่ากัดเลย
เมื่อกี้คือลวกลิ้นแล้วเมื่อกี้
แบบให้มันคลุกคลุกคลุกในปากอ่ะพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่ในปากคุณผู้ชมอย่างนั้นแกงบุกป่ามันจะไปกินร้อนๆอย่างนั้นเลย ห้ามเป่า
อืมเข้ากันเลยเหรอ
อืมอืมแต่ผักกระเฉดแก่มากเคี้ยวไม่ขาดต้องอ่อนๆตรงปลายๆอ่ะมันอ่อนอ่ะตรงนี้มันเหนียว
อ่อนอยู่ปากเพกอะเหนียวกันนะ
ผักกระเฉดมันจะมีข้ออ่อนอยู่เขาเด็ดเอาเข้าข้ออ่อนมันเนี่ยตรงกลางมันจะแก่
อือหือ
พี่น้องที่อยู่ภาคเหนือน่าจะน่าจะกินกันรู้จักเนาะทางทางอีสานน่าจะมีเหมือนกันนะบุกป่า
ใช่
น่าจะกินเหมือนกัน
อืมเหมาะขนาด
อืมอืมแกงใส่ปลากระป๋องก็ร้อยเนี่ยแต่แกงใส่หมูสามชั้นมันก็จะมันนิดนึงแกงใส่เห็ดถอบนี่
อือหือ
อืม ลืมไปคุณผู้ชม
อันนั้นสุดยอด
ช่วงเห็ดถอบเยอะแม่เอามาแกงตอนเห็ดถอบหมดแล้วเอามาแกง
กำลังนึกได้
อืม อืม ลำอยู่ครับ
สุดยอดเลยเข้ากับผักกระเฉดเลย อืม
อืมลืมบอกไปใส่ใบมะขามอ่อนด้วยคุณผู้ชม ใส่ชะอมเล็กน้อย
น่าจะใส่ชะอมมาเยอะ หอมเลยล่ะใส่ชะอมมา
หมดสวนแล้วอะ แตกไม่ทันแตกยอดไม่ทัน แกงบ่อย
โอ้ชะอมโอ้อยู่นี่
อืม
ไปแล้ว
อืม
กับมันต้องกับข้าวยามเช้าเนี่ย
อืม เช้าไม่เช้าไม่อร่อย
นะ
ต้องกินตอนเย็น
แต่ตอนผมไปโรงเรียนยายชอบแกงอันนี้ให้นะ
ไม่ตอนเช้าเราต้องกินของที่รสไม่จัด รสแซ่บตอนตอนกลางวันกับตอนเย็น
ผมจับตลอดเวลาแหละตอนเช้าเย็นๆนะ
เดี๋ยวเอาน้ำใส่ แกงไม่ต้องเยอะคุณผู้ชม แกงแค่นี้พอนี่ หมดแล้วหมดหม้อแล้ว
น้ำมันข้นดีนะ
แกง แกงเยอะมันไม่อร่อย แกงพอได้กิน เคยเจอนะ แบบแกงไปแล้วคันคออ่ะ
คันคอเลยเหรอ ผมไม่เคยอ่ะ
<laughs> ยุบยับยุบยับอ่ะ
อืม
มันมีบุกป่าอีกอีกชนิดหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมเขาเรียกบุกกะโล อันนั้นต้องขึ้นไปอยู่บนดอยสูงเลย
บุกกะโล มันใหญ่ๆนะ
ไม่ใหญ่ต้นเท่าหัวนิ้วโป้นี่แหละ
ฮะ
บุกกะโลต้นเล็ก
อ่ะ
ต้องไปบนภูเขาสูง นั้นหายาก มีรสชาติอร่อยกว่าหวาน
หวานกว่า
หนึบกว่า
อืม
ต้มมาไม่เละ
แต่เละๆผมว่าอร่อยดีนะ <laughs> มันนุ่มดีอะ
อันนั้นต้องแกงไข่มดแดง
อื้อหือ
ช่วงฝนตกแรกๆเลยมันจะออก บุกกะโลจะพานนท์ไปเก็บมันก็ขึ้นดอยไม่ไหวหรอก มันต้องไปตั้งแต่ตีสี่กว่าจะไปถึงดอยสูงก็อีกสองชั่วโมงหกโมง
โอ้ยเจ็บเห็นถอบก็เดินกันทั้งวันผมยังไปได้นะ
ไม่รู้อะ เดี๋ยวก็บ่นอีกอะ
มันก็ขึ้นได้แหละ เหงื่อแตกเลยกินของร้อน
กินเมนูอย่างนี้ดี หมามันไม่ค่อยมันยุ่ง คือเมนูเนื้อเนื้อในหมามันไม่ยุ่ง
พวกที่มีกระดูกอะไรพวกเนี้ย
อืม เอาข้าวเหนียว
เอากินกับโคกฮะ
หมดถาดเลยวันนี้อืม อืม ให้หมดนน
อืมเอาหมดเลยเหรอข้าวเหลือแค่นี้นะ
อืมตักกินเล่น เป็นหนึ่งเมนูที่ผมตักกินเล่นบ่อยมาก
โอ้โหนี่เนี่ยตัวกินกลับเลยนะเนี่ย ตั้งแต่แกงหน่อไม้ละข้าวไม่ยอมกินนะ
อยากแกงเค็มปลาหมอคางดำ
มันจืดไม่ใช่ปลาหมอหางลำ
อย่าไปจืดอะไร
เขาบอกเนื้อมันจืดไม่ใช่เหรอ
ไปจืดแล้วน้ำปลาใส่
โอ้
ก็สับครึ่ง
เอาก็จะเอา ยกขึ้นมาให้จับไง แหมจวงตั้งแต่ยังไม่ได้อันนี้เลยนะ
ไป
โอ้โหมันกึ่งอยู่เนี่ย
ครึ่งแล้ว นี่แบ่งครึ่งเยอะนะหลายครึ่ง
โอเค
อืม ของมีน้อยดีผู้ชมมันแย่งกันดีของมีเยอะโอ้โหเต็มถาดไม่หมด
เหลือ
เออ
นี่สุดยอด
ผักกระเฉดเอาให้หมดวันนี้เอาหมดถาด ห้ามเหลือ
โอ้โห
ชิ่งเลยให้มันเหนียว
เหนียวนึกเลย
เอาแต่เอาแต่หย่อน เดี๋ยววันเสาร์ไปเก็บทุเรียนป่า
โอ้ตกแล้วเหรอ ฝนมาหลายวันแล้วนะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับฝนกับลมเลยมันเกี่ยวกับการ
ฮะ
มันเกี่ยวกับการแก่
ไม่ก็ลมมามันก็ตกกันดิพอมาเก๋แล้วอะ
ทำไมไม่ต้องเกี่ยวกับลม
ลมมามันก็ตกเยอะ
มาถึงเวลาคั่วมันสุกมันก็หล่นเองมาแล้ว
ก็ใช่ไงพอลมมามันเลยตกนะ มันตกเองแหละแต่มันตกน้อยไงถ้าลมไม่มา
เหรอ
อืม เป็นทฤษฎีวิทยาศาสตร์ไง
ทฤษฎีทฤษฎีหาปลากันนี่ ทฤษฎีหาปลา
บาสโถโอ้โห
นี่ทฤษฎีของแท้นี่ หาปลาปลาป๋องโอ้ยปลากระป๋อง
อืม
อืมจะเอาอยู่แล้ว
อืม นั่นน้ำผม โอ้ยเหนียว
ข้าวโพดไม่มีฟันเลยอ่ะ
กินไม่ได้ดอก
กินได้ ฟันหน้าอาจจะไม่มีแต่ฟันกรามมีอยู่
ฟันเคี่ยวมันก็แตกไปแล้วนะ ดูเหงื่อ <laughs>
อืม อืม ไป
โอ้ยใจดีอยู่หรอ แบ่งกับแบ่งให้หลายตลอดเลย ประหยัด
เมื่อขวาเปรียบ
อือหือ <laughs> รอบหน้าลองแกงใส่ไปเลยไหม เนี่ย
แม่บอกว่า มันไม่ใช่เชื้อของมันก็เลยยังไม่ไม่ใส่
มันจะเจือ
ไม่มีใครใส่
มันจะไม่อร่อยว่างั้นเถอะ
แต่ลืมไปมันเป็นแกงแกงออกรสเปรี้ยวเหมือนกับแกงส้ม มันก็เลยเข้ากันได้ดี
อืม เหมาะปะ
อันนี้ไปอาบน้ำประมาณเหรอ เต็มหน้าเต็มตาเลย
ธรรมดากินของร้อน
โอ้ลองกับกับข้าวอร่อยอร่อยนะ
แซ่บเลย ข้าวหมดแล้ว
อืม เป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมคุณผู้ชมเคยกินไหมครับสำหรับเมนูนี้นะฮะแกงบุกป่านะครับผมแกงแบบแกงล่วงเลยนะฮะถ้ามีหมูใส่หมูถ้ามีอะไรแบบ
เอาเกี้ยงอ่ะ ใส่ไปเลย
ปลาอะไรก็ใส่ไปนะครับผมมันจะอร่อยมากแต่เน้นให้มันเปรี้ยวเพื่อลดความคันของบุกป่าเพราะว่าบุกป่ามันคันนะครับผม
ใช่
ต้มให้ไปเปื่อยนิดนึงในเนี้ยก็หายคันไปได้นะครับผมบางครั้งก็มีคันอยู่
แบบต้มไม่ไม่ค่อยนี่นะ
บางครั้งก็ จุบจิบจุบจิบในคอ
<laughs>
บางครั้งมันก็แบบเจ็บๆแป๊บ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 ในคอคันเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็หายนะครับชั่วโมงหนึ่ง วันนี้ก็ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผม ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะไปซดน้ำต่อ